ปิ้งนะ สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ ก็น้องน้ำมนต์นะคะ ขี่รถไฟฟ้านะคะ กับลุงจิมมี่ค่ะ เห็นไหมคะ ถึงบ้านแล้ว จอดแล้วนะคะ นี่ค่ะ
อ๋อ รถไปเลย น้ำมันแล้วน้องเมฆ
น้ำมนต์ไปซื้อของอยู่ที่บ้านกกตูมนะคะ น้ำมนต์ก็เข้าไปบ้านแล้วนะคะ มาแต่ซื้อของแล้วก็เข้าไปบ้าน เห็นบ่คะน่ะ ไฟไหม้นะ นี่เขาเอ็ดไหม้ <laughs> มาเฮอเฮารับผิดชอบ ดังเอาไปตายเพ้อ ฟืน
โอ้ย หามอย่าอยู่ค่ำเลยได้ หนาวเมื่อได้ ค่าคอมเพิ่นเช้านี้ก็ได้ 320 ขายครีมสกินลุง <laughs> โอมมนต์ โอมมนต์ ทำมาก็โอมมนต์ โอมมนต์อยู่หั่นแหละ <laughs> ของลุงนะ ของลุงป้า ของลุง
ไม่เห่า
ไม่เห่า
มาลีปีด มาลีปีด แล้วโอ้ย
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
จนเฮาพานอนกูมหูพุ่นละ
แม็กกี้นะคะ แม็กกี้เขาอยากออกไป <coughs> อะไร คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ